คราวนี้เราก็จะมาดู part ที่ สอง นะครับ ก็คือการกรอกเอกสารการเขียน essay part สองนะครับ จากความเดิมคราวที่แล้วเนี่ย เมื่อน้องกรอกในเอกสารของ part แรกเนี่ย น้องก็จะพบว่าเออทางมหาลัยต้องการรู้จักตัวตนของน้อง ต้องการรู้ว่าน้องเป็นใครจบอะไรเรียนที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะมาถึง part ที่เราต้องเขียน essay ครับ พี่มิกกี้ก็อยากจะให้น้องลองคิดดูนะครับ ให้น้องลองเขียน list ออกมาเป็น สี่ กล่องนะครับ กล่องแรกเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่า personal กับ family profile นะครับ ก็คือกล่องเนี้ยอยากให้น้องใส่ list ลงไปว่า เออ น้องเป็นใคร บ้านทำอะไร เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ มีใครในบ้านเคยเรียนมหาลัยอะไรไหม คนในบ้านเนี่ยเรียนสาขาอะไรมาบ้าง เป็นศิษย์เก่าของที่ไหน หรือว่าไม่เคยมีใครเลยเข้าไปเรียนมหาลัยเลย เป็นลูกคนแรกหรือเปล่า หรือว่าเป็นลูกคนสุดท้อง หรือว่าเป็นอะไรยังไงพวกนี้ครับ detail พวกนี้นะเราสามารถเอามาใช้ใน essay ได้นะครับ ส่วนกล่องที่สองเนี่ยที่ทางผมต้องการให้น้องอ่ะพยายามเขียนออกมาก็คือ classes นะครับ อันนี้เนี่ยทางมหาลัยจะดูว่าตัวนักเรียนเนี่ยมีความสนใจอะไรนะครับ อย่างเช่น น้องชอบเรียนวิชาอะไร น้องไม่ชอบเรียนวิชาอะไร น้องได้เกรดเท่าไหร่ ถนัดอะไรบ้าง เคยมีโปรไฟล์แบบได้เกรดสี่หรือว่าได้ใบของไอ้วิชาอะไรที่แบบไปสอบข้างนอกอะไรพวกนี้ครับ อะไรเล็กๆที่แบบบ่งบอกว่าวิชาของน้องเป็นยังไง กล่องที่สามนะครับ เราจะตั้งชื่อว่า extra curriculum นะครับ หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่ากิจกรรมนอกห้องเรียนนะครับ ตัวนี้เนี่ยทางมหาลัยอ่ะจะดูว่าน้องเนี่ยมีคุณสมบัติอะไร นอกจากแบบเรียนอยู่ในห้องเรียนแล้วอะน้องสามารถแบ่งชีวิตของน้องออกมารับผิดชอบอะไรข้างนอกได้ไหม อย่างเช่นเล่นกีฬาเนี่ยน้องเล่นกีฬาได้ไหม หรือว่าน้องเป็นคนสายกิจกรรมอย่างอย่างตัวผมเนี่ยตัวผมเนี่ยชอบสายกิจกรรมนะครับก็คือแบบทำได้ทุกอย่างคือถ่ายรูปได้แต่งรูปได้อะไรพวกนี้ครับก็ใส่ลงไป แล้วก็มีเคยไปทัศนศึกษาในที่ไหนไหมฝึกงานที่ไหนหรือเปล่า เคยไปเข้าแคมป์ของวิทยาศาสตร์ไหมแคมป์ของพวก เอ ไอ สมัยนี้เนี่ยเห็นเขาคิดกันมากนะครับเคยเล่นกีฬาของพวกโรงเรียนข้างนอกอ่ะแล้วไปสอบได้ใบ cert มาไหมอันนี้ก็ถึงแม้ว่าเป็นใบ cert เล็กๆ หรือว่าเป็นเป็นกิจกรรมแบบที่เราเรียน อันนี้ก็สามารถเอาเอาไปโชว์ให้ทางมหาลัยนะครับเคยแบบไปเรียนการทำกับข้าวไหมแล้วก็ได้ใบอะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้เนี่ยสามารถเอามาใช้โชว์มหาลัยแล้วมหาลัยก็จะดูว่าอู้น้องน้องมีความสามารถในการแบ่งเวลาจากเรียนหนังสือไปข้างนอกนะครับกล่องสุดท้ายเนี่ยคนเขาอาจจะสับสนหน่อยนะครับอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวอย่าง community นะครับเพราะว่าทางบางมหาลัยจะมองว่าตัวตนของน้องเนี่ยสามารถค้นหาจากชุมชนนะครับว่าน้องอย่างเช่นสมมติว่าชุมชนของน้องเนี่ยเป็นยังไง น้องเคยเข้าไปดูไหมว่าชุมชนของน้องเนี่ยมีตลาดแรงงานเป็นยังไง คือแบบอย่างเช่นแบบขาดหมอหรือว่าเออเมืองของเรานี่เป็นคนเป็นชาวสวน แล้วก็เราควรจะทำพวกแบบเรียนพวกแบบเกี่ยวกับพวกพฤกษศาสตร์หรือว่าเรียนพวกอะไรพวกนี้ไหมหรือว่าบางเมืองนี่ก็เป็นแบบเป็นเมืองท่องท่องเที่ยว คือน้องควรจะสนใจท่องเที่ยวหรือเปล่าหรือว่าน้องสามารถหาแรงบันดาลใจจากคนในชุมชนของน้องว่าเออน้องเรียนสักเรียนสาขานี้เพราะว่าชุมชนของน้องขาดคนคนพวกนี้อะไรทำนองนี้นะครับ list ในนี้ก็จะมีประมาณว่าน้องเคยร่วมกิจกรรมชุมชนอะไรของน้องไหมอย่างเช่นแบบเป็น volunteer ในโรงพยาบาล volunteer เวลาแบบประมาณว่าเลือกตั้งแล้วเราก็แบบไปปลุกระดมคนว่าเออเราควรเอามาเลือกตั้งกันนะแบบบางทีก็จะมีพวกบริการสังคมนะครับอย่างเช่นแบบเคยไปดูโรงทานหรือว่าแบบไปแจกข้าวของอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะ ทำให้มหาลัยสังเกตว่าเออน้องน้องก็เป็นคนตื่นตัวนะว่าเออสังคมของน้องรอบๆตัวเป็นยังไง แล้วน้องจะใช้อะไรในการเขียนเอกสารของ part ต่อไปนะครับสำหรับ part ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะเริ่มของ part ที่ สาม นะครับทางผมอยากให้น้องลอง list ตัวเองออกมา สี่ ช่องนะครับอย่างที่ผมบอกตอนแรก ช่องแรกใส่คำว่า personal family ว่าเออตัวน้องเป็นใครมาจากไหนลูกเต้าเหล่าใคร อันที่สองนะครับก็คือ class นะครับอย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้นี้ ชอบเรียนอะไรวิชาอะไรถนัดวิชาอะไรไม่ชอบวิชาอะไร อันที่สามนะครับ extra curriculum น้องเคยไปทำกิจกรรมชมรมหรือว่าเคยทำอะไรข้างนอกนอกห้องเรียนไหม ส่วนสุดท้ายนะครับ community น้องเคยมีจะเคยมีงานอะไรเกี่ยวกับพวกชุมชนของน้องนะครับ ลองไล่มานะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าเราจะมาใช้ไอ้พวกนี้เอาในการตอบคำถามยังไงนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ